อยากผอมกินขนมปังโฮลวีตดีไหมอะหมอแบงค์เพื่อนๆหลายคนที่กำลังตั้งใจลดน้ำหนักอยู่นะครับก็มีหลายครั้งที่มาถามหมอครับว่าหมอแบงค์กินขนมปังโฮลวีตอะลดน้ำหนักได้ไหมแล้วดีกับสุขภาพไหมเพราะเขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่าขนมปังก็มีแป้งมีน้ำตาลเนาะแต่ว่าเราก็แอบเห็นคำว่าโฮลวีตสุดท้ายแล้วกินดีไหมในคลิปนี้ถ้าหากเพื่อนๆฟังจบเพื่อนๆจะได้รับคำตอบนี้ไปครับหากใครติดตามชมคลิปหมอแบงค์ผ่านทาง YouTube สามารถกดติดตามได้ทางวิธีการด้านล่างนี้ครับหากใครชมคลิปหมอแบงค์ผ่านทาง Facebook สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแถมยังส่งต่อความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆด้วยครับหมอแบงค์ขอแยกเป็น2ส่วนแบบนี้นะครับเพื่อนๆในคำว่าขนมปังโฮลวีตเนี่ยประกอบด้วยคำว่าขนมปังกับคำว่าโฮลวีตครับคำว่าโฮลวีตเอามาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตขนมปังครับหมอแบงค์ขอพูดถึงส่วนแรกก่อนนะครับในเรื่องของวัตถุดิบที่นำมาใช้ทำขนมปังครับในภาษาอังกฤษคำว่า wheat นะครับแปลว่าข้าวสาลีครับโฮเนี่ยหมายความว่าเต็มเมล็ดครับพอมารวมกันปุ๊บโฮลวีตก็คือข้าวสาลีเต็มเมล็ดนั่นเองครับเพื่อนๆคำว่าเต็มเมล็ดในที่นี้ของหมอประกอบด้วยอะไรบ้างครับลองดูภาพนี้นะครับอันนี้คือเม็ดข้าวสาลีครับซึ่งเม็ดข้าวสาลีเนี่ยประกอบด้วยจมูกข้าวรำข้าวแล้วก็ส่วนเอนโดสเปิร์มครับผมต้องมีครบ3ส่วนนี้ถึงจะเรียกว่าเต็มเมล็ดครับซึ่งคุณลักษณะของของที่เต็มเมล็ดจากธรรมชาติอย่างเงี้ยจะมีลักษณะที่ดีมากครับก็คือไฟเบอร์สูงโปรตีนสูงครับไขมันต่ำอันนี้ดีกับสุขภาพส่วนถ้าไม่มีคำว่าโฮล่ะเป็นวีตธรรมดาหมายความว่าอะไรครับก็คือข้าวสาลีที่ผ่านกระบวนการแปรรูปแล้วนั่นเองครับจะเป็นสีขาวครับหรือเรียกว่าข้าวสวยนั่นเองนะเราจะเอาส่วนที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพทิ้งไปครับเหลือแต่ส่วนที่เป็นแป้งนั่นเองครับอันนี้ไม่ดีกับสุขภาพเท่าโฮลวีตครับผมซึ่งการทำขนมปังส่วนใหญ่ครับเขาจะไม่ใช้เต็มเมล็ดอย่างเงี้ยมาทำขนมปังครับเพราะรสชาติแล้วก็เนื้อสัมผัสจะหยาบกระด้างนิดนึงครับเขาเลยจำเป็นจะต้องบดพวกข้าวเมล็ดข้าวอย่างเงี้ยครับให้ละเอียดก่อนแล้วก็มาทำขนมปังครับซึ่งถ้าเอาข้าวเต็มเมล็ดมาบดละเอียดเนี่ยก็จะได้แป้งโฮลวีตครับผมแต่ถ้าเกิดเอาข้าวที่ขัดสีแล้วเนี่ยมาบดทำเป็นแป้งครับก็จะเรียกว่าแป้งสาลีนั่นเองครับหรือแป้งขาวนั่นเองมาทำขนมปังครับในส่วนที่2หมอจะพูดถึงเรื่องคำว่าขนมปังครับจะต้องนำส่วนประกอบแรกเนี่ยมาทำขนมปังซึ่งเพื่อนๆโชคดีมากเลยครับที่หมอได้มีโอกาสไปเข้าอบรมเรียนคอร์สทำขนมปังและขนมหวานครับเพื่อที่จะได้รู้ถึงเนื้อในจริงๆครับว่าขนมปังเนี่ยของเราประกอบด้วยอะไรและทำจากอะไรครับจริงๆแล้วขนมปังประกอบด้วย3ส่วนหลักๆครับเพื่อนๆส่วนแรกก็คือเป็นพวกของแข็งนะครับกลุ่มของแข็งอันที่2เป็นพวกของเหลวครับอันที่3เป็นวัตถุเติมเต็มพอเอามารวมกันปุ๊บก็จะได้แป้งขนมปังที่แบบนุ่มๆที่เราเห็นนะครับแล้วก็เอาไปอบนะครับในส่วนของแข็งเนี่ยประกอบไปด้วยแป้งที่ใช้ทำขนมปังครับน้ำตาล เกลือ ยีสต์ครับผมเอามาใส่รวมกัน ในส่วนแป้งเนี่ยครับถ้านำแป้งชนิดไหนมาทำขนมปังขนมปังชนิดนั้นก็จะถูกเรียกตามชื่อแป้งนี้ครับถ้านำโฮลวีตมาทำก็จะกลายเป็นขนมปังโฮลวีตแต่ถ้าเป็นเอาวีตเฉยๆหรือแป้งสาลีมาทำครับก็จะกลายเป็นขนมปังขาวนั่นเองครับหรือว่าถ้าใช้ธัญพืชเมล็ดต่างๆมาทำครับก็จะเรียกว่าเป็นขนมปัง whole grain ครับผมเพื่อนๆส่วนของเหลวครับจะประกอบด้วยน้ำน้ำมันบางทีใช้เนยครับมาการีนบางที่ก็ใช้ครับแล้วก็เป็นนมเป็นไข่ครับผมเป็นตัวเชื่อมของแข็งเข้าด้วยกันครับส่วนสารเติมเต็มครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละสูตรครับแต่ส่วนใหญ่อาจจะใช้ผงฟูใช้สารกันบูดครับแล้วก็บางที่ใช้สารทำให้ขนมปังนิ่มด้วยครับผมเพื่อนๆจะเห็นว่าองค์ประกอบขนมปังเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวไม่ได้มีแต่ตัวโฮลวีตครับผมเพราะฉะนั้นในการเลือกขนมปังโฮลวีตนะครับตรงนี้ให้เพื่อนๆเลือกดีๆนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะสุขภาพเสียแถมทำให้อ้วนขึ้นด้วยครับวิธีเลือกเนี่ยเราจะต้องดูส่วนประกอบที่เป็นแป้งโฮลวีตเยอะๆครับเพื่อนๆแล้วเป็นแป้งสาลีน้อยๆยิ่งถ้าเป็นแป้งโฮลวีตได้ 100% เลยอ่ะอันเนี้ยจะเป็นขนมปังที่ดีที่สุดเลยครับเพราะในทางการค้าหรือการโฆษณาเนี่ยสมมุติว่าหมอเนี่ยทำขนมปังออกมาขายในท้องตลาดนะครับแล้วหมอเอาเป็นขนมปังขาวเนี่ยมาขายครับแต่อยากได้ feeling ของสุขภาพบ้างหมอใส่ 1% ของแป้งโฮลวีตลงไปครับปุ๊บหมอก็สามารถโฆษณาได้แล้วครับว่าขนมปังหมอทำมาจากโฮลวีตครับทำให้เพื่อนๆเข้าใจว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นโฮลวีตแต่จริงๆมีแค่ 1% ครับผมตรงนี้ให้เพื่อนๆระวังให้ดีๆนะครับส่วนถ้าใครดูองค์ประกอบของขนมปังไม่เป็นนะครับหมอแนะนำให้ดูเนื้อขนมปังแทนครับเพื่อนๆขนมปังชนิดไหนที่กินแล้วไม่อ้วนและสุขภาพดีจะเป็นแบบนี้ครับเนื้อจะด้านๆครับกินแล้วรู้สึกฝืดๆปากหน่อยครับแล้วก็จะแข็งๆครับผมแถมบางที่นะครับเนื้อเนี่ยจะเห็นเป็นเมล็ดธัญพืชฝังอยู่ข้างในเลยครับแบบนี้กินแล้วอิ่มมากครับอันนี้คือคุณลักษณะของขนมปังที่ดีครับแต่ขนมปังที่ไม่ดีครับลักษณะตรงกันข้ามเลยครับเพื่อนๆจะลักษณะนุ่มๆครับกินแล้วลื่นๆบางที่ฉ่ำๆครับกินแล้วรู้สึกเฮ้ยมีความหวานมันอยู่ข้างในแล้วก็กินไม่อิ่มครับเพื่อนๆกินแล้วกินได้อีกกินได้เรื่อยๆแบบนี้ครับ เรียกว่าขนมปังไม่ดีเพราะว่ามีส่วนผสมของพวกเนยพวกน้ำมันน้ำตาลเยอะมากๆครับผมแบบนี้จะทำให้เพื่อนๆอ้วนได้สรุปนะครับขนมปังโฮลวีตดีกว่าขนมปังขาวเสมอครับเพื่อนๆส่วนการเลือกขนมปังโฮลวีตให้เพื่อนๆเลือกเปอร์เซ็นต์แป้งที่ทำมาจากโฮลวีตเนี่ย เยอะๆครับ ส่วนแป้งขาวน้อยๆครับ ถ้ายิ่งเลือก 100% whole wheat flour ได้เนี่ย เพื่อนๆจะสุขภาพดีที่สุดครับ ในต่างประเทศเนี่ยเขามีการสแตมป์ตราโฮลวีต 100%ให้กับผลิตภัณฑ์เลยนะครับ แต่ในประเทศไทยเรายังไม่มีครับ การใส่โฮลวีตมาน้อยๆ ก็สามารถโฆษณาได้แล้วครับว่า โอ้ นี่ขนมปังโฮลวีตนะ อันนี้ให้เพื่อนๆระวังนะครับคำแนะนำสุดท้ายของหมอแบงค์นะครับ มีสิ่งที่ดีกว่าขนมปังโฮลวีต 100% อยู่ในท้องตลาดครับเพื่อนๆ สิ่งนั้นก็คือ ข้าวกับธัญพืชเต็มเมล็ดนั่นเองครับ หรือที่เรียกว่า whole grains หรือ whole wheat ของจริงครับ ไม่ผ่านการแปรรูปใดๆทั้งสิ้นครับ การกินข้าวกล้อง การกินข้าวโพด อันนี้แหละคือ whole food ของจริงครับเพื่อนๆ มีทั้งไฟเบอร์ มีทั้งคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน มีวิตามินเกลือแร่ครบครับ มีไขมันต่ำ ขับถ่ายได้ดี ลดความอ้วนได้ครับ เพราะฉะนั้นการใช้ขนมปังโฮลวีตมาดูแลสุขภาพเนี่ย หมอแนะนำตัวเลือกที่ดีกว่า คือกินพวกข้าวกล้องเลยครับ กินธัญพืชเต็มเมล็ดเลยครับ อันนี้สุขภาพจะดีกว่าและลดความอ้วนได้ดีกว่าครับ ส่วนขนมปังโฮลวีต 100% เนี่ย เอาไว้ใช้เปลี่ยนบรรยากาศครับเพื่อนๆ แต่เราจะไม่กินเป็นหลักทุกๆวันครับผม เราจะกินพวกข้าวและธัญพืชเต็มเมล็ดเป็นหลักแทนครับ หมอแบงค์หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังตั้งใจลดน้ำหนักอยู่นะครับ ขอให้เพื่อนๆลดน้ำหนักอย่างมีความสุข อยู่กับผม หมอแบงค์ ดร.แบงค์ food doctor